ในในในส่วนของกลุ่มสื่อนะคะ หลักการของเราเนี่ยก็คือสร้างการรับรู้ให้มากที่สุด เพื่อคนขอนแก่นได้มีส่วนร่วมในภาคีอาสานะคะ บทบาทเราเราก็จะทำข่าวประชาสัมพันธ์ งานภาคีอาสาในรูปแบบของสัมภาษณ์สกู๊ปทำคลิป
ถ่ายรูปพี่สวยๆนะ ถ่ายรูปพี่สวยๆนะ
อย่างเช่น สกู๊ปพิเศษของชุมชนสาวัตถี ส่วนใหญ่อย่างอย่างทีมพวกเนี่ยเป็นเป็นทีมที่ลงไปทำเรื่องสาวัตถีเนี่ยบ่อยมาก แต่ยังไม่เคยทำเลยว่าใครอยู่เบื้องหลังในการที่ทำให้สาวัตถีประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ ก็ก็จะลงไปทำเป็นเหมือนสกู๊ปพิเศษนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอินโฟกราฟิก แล้วก็ มีการถ่ายทอดสด แล้วนอกจากนี้เราก็ยังจะมีการสอนให้คนในชุมชนเนี่ย ทำสื่อเองเป็นนะคะ เราจะมีทีมสอน สอนการถ่ายภาพ สอนการเขียนข่าว ลงลงไปสอน เพราะว่าในบางเหตุการณ์บางพื้นบางครั้งเนี่ยสื่อเราลงไปไม่ทัน ถ้าเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะเราอยากให้คนในชุมชนเนี่ย ถ่ายภาพได้สื่อสารได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็เล่าเรื่องได้ค่ะ แผนของเรานะคะก็ในช่วงมิถุนาหกแปดจนถึงพฤษภาหกเก้าเนี่ยเราก็จะมี เก็บในในส่วนของงบถ่ายทอดสดเนี่ยเราตั้งไว้ว่าจะเป็นหกเดือน ครั้งหนึ่งก็ปีหนึ่งก็สองครั้งงบก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นถึงหมื่นห้านะคะแล้วก็คลิปเนี่ยเราจะผลิต ออกเดือนละครั้ง ค่าผลิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพัน ต่อคลิปเดือนหนึ่งก็ประมาณเอ้ปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน แล้วส่วนอินโฟเนี่ยเราจะผลิตเดือนหนึ่งสี่ เขาเรียกว่าสี่ สี่เรื่องเนาะสี่เรื่องเอ่อก็ อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อย แล้วก็สกู๊ปพิเศษเนี่ยในสี่ชุมชนเราจะทำให้ชุมชนละหนึ่งสกู๊ปค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราจะต้องลงไปถ่ายทำหลายครั้งก็จะอยู่ประมาณสกู๊ปละ ห้าพัน ค่ะแล้วก็นอกนั้นเราก็จะกันไว้ในการประชุมทีมสื่อเนี่ยจะอยู่ที่งบก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็ในเรื่องของการลงเพจต่างๆเนี่ยซึ่งเรามีสื่อในมืออยู่แล้วด้วยความที่เราอยู่สมาคมสื่อ ก็ถ้าชุมชนไหนหรือหน่วยงานไหนองค์กรไหนที่มีข่าวสารเกี่ยวกับ ที่มันเกี่ยวพันกับงานภาคีอาสาเนี่ยค่ะส่งมาให้เราได้มีภาพมีเรื่องมีคลิปวิดีโอเราลงให้ฟรีด้วยความที่เราทำงานเป็นภาคีด้วยกัน ค่ะตรงนี้ส่งมาได้เลยแต่ถ้า มี มีสกู๊ปสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญที่ที่ทาง หน่วยงานหรือชุมชนนั้นทำเนี่ยก็เรียกทีมเราไปได้ก็อาจจะมีซึ่งตรงนี้ไม่อยู่ในงบนี้ละก็อาจจะมีน้ำใจมีค่าน้ำมันให้เราหน่อยค่าแรงเราไม่คิดค่ะในฐานะที่เราเป็นภาคีอาสาด้วยกันค่ะก็คืออยากอยากสร้างการการรับรู้เนี่ยให้ให้มากที่สุด สื่อเนี่ยเราก็ทำลงทุกแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำมากๆในข้อเสนอแนะเนี่ยก็คือเราอยากผลิตคนรุ่นใหม่ในชุมชนหรือแม้กระทั่ง ผู้สูงวัยที่สนใจในเรื่องของการถ่ายทำหรือถ่ายทอดเนี่ยเราอยากสอนให้เขาเป็นนักข่าวพลเมืองเรามีทีมสอนให้เขาผลิตสื่อเองได้มีคุณภาพเพราะเราเชื่อว่าคนในชุมชนเนี่ยสามารถมีข้อมูลเชิงลึกได้ดีกว่านักข่าวที่อยู่นอกพื้นที่ค่ะตรงนี้คือเป้าหมายเราที่เราอยากทำค่ะ ก็งบเราทั้งทั้งหมดทั้งปีเราประมาณการไว้ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทอันนี้ราคามิตรภาพมาก
ราคาประมาณครึ่งหนึ่งของ
ใช่ใช่เพราะว่าพ่อกุ้งก็รับงานที่เป็นธุรกิจซึ่งมันใช้งบมากกว่านี้อันนี้คือราคามิตรภาพมากค่ะ
ของราคาจริง